วิธีนำตัวเราไว้ในแก้วกาแฟทำยังไงไปดูติ๊นาบอกให้
อยากจะขอกาแฟสักแก้วหนึ่ง
เข้ามาที่แอป CapCut บวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ จากนั้นเลือกภาพสวยเรามาหนึ่งภาพ คลิกเพิ่มค่ะ จากนั้นปรับอัตราส่วน เก้าต่อ สิบหก และคลิกเครื่องหมายถูก จากนั้นให้เรามองไปที่บาร์ด้านล่าง คลิกภาพซ้อน คลิกเพิ่ม overlay จากนั้นให้เรานำคลิปวิดีโอแก้วกาแฟที่เตรียมไว้นำเข้ามา คลิกเพิ่ม และถ้าเพื่อนๆ อยากได้คลิปวิดีโอแก้วกาแฟนี้สามารถแชร์ไปที่ SnapTik และดาวน์โหลด เลือกตัดเฉพาะส่วนที่ต้องการนำไปใช้ได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้มีความยาวที่ สิบเอ็ด วินาที เมื่อเพื่อนๆได้คลิปวิดีโอรูปกาแฟมาแล้ว แตะไปที่รูปของเราให้เป็นกรอบสีขาว จากนั้นให้ลากไปให้สุดคลิปวิดีโอแก้วกาแฟค่ะ แล้วมองไปที่บาร์ด้านล่าง มองหาคำสั่ง Cut Out เลือก Chroma Key แตะวงกลมเส้นปะเพื่อดูดสีเขียว ปรับความเข้มที่ สิบห้า ค่ะ คลิกถูก จากนั้นแตะรูปเราให้เป็นกรอบสีขาว ให้เราใช้สองนิ้วย่อภาพเราลงมา ก็จะเห็นหน้าเราให้เท่ากับขอบแก้วพอดี จัดให้สวยงาม คลิกย้อนกลับสองครั้ง มองหาคำสั่ง Effect เลือก Effect Video เลื่อนหาคำสั่งเลน จากนั้นเลื่อนลงไปด้านล่าง หาคำสั่งตาปลาสอง คลิกถูกค่ะ จากนั้นมองไปที่บาร์ด้านล่างหาคำสั่งปรับแก้ ปรับความเร็วเท่ากับ สิบ ค่ะ ตัวกรองปรับที่ เก้าสิบ ค่ะ ช่วงปรับที่ แปดสิบห้า ขนาดปรับเป็น สี่สิบสาม ค่ะ คลิกถูก จากนั้นแตะแถบเอฟเฟกต์เป็นกรอบสีขาวเลื่อนไปให้สุดคลิปวิดีโอค่ะ จากนั้นคลิกย้อนกลับหนึ่งครั้ง คลิกเอฟเฟกต์วิดีโอ เลือกหาคำสั่งมืดครึ้ม เลื่อนลงไปด้านล่าง หาคำสั่งขนนกแบบนี้ค่ะ จากนั้นลากแถบเอฟเฟกต์ขนนกไปให้สุดคลิปวิดีโอค่ะ เท่านี้เราก็จะได้คลิปสวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้มาโพสต์กันแล้ว และถ้าใครอยากจะใส่เอฟเฟกต์อะไรเพิ่มก็เพิ่มได้เลย หรือจะเล่นแม่แบบติ๊นาเป็นไอเดีย และติ๊นามีกลุ่มเรียนฟรี พิมพ์อยากเรียนฟรีได้เลยค่ะ